สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่ พระพุทธเมตตาที่ วัดโซจิจินะคะ ที่ซึรุมินะคะ วันนี้เป็นวันบงมัสรีก็คือเทศกาลมัสรีของญี่ปุ่นนะคะ อยู่ข้างล่าง มีคนมากราบสักการะเยอะมากค่ะ วันนี้เราก็ได้พาเพื่อนคนไทยหนึ่งคนนะคะ มาทำพิธีกราบสักการะพระพุทธเมตตานะคะ ลงทุนเอารูปที่พระบีกับพระมหาให้มาเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ได้เช่า พระพุทธเมตตาที่แกะสลักด้วยหยกไป คนละหนึ่งองค์นะคะ เพื่อเป็นที่ระลึกประวัติศาสตร์ของโลกเลยนะคะ ที่ได้มาพบแบบนี้ น้อยนักนะคะ ที่เราจะได้พบ เพราะว่าจริงๆแล้วองค์แท้จริงก็คืออยู่ที่พุทธคยานะคะ ประเทศอินเดีย เราก็เคยไปกราบมาแล้วค่ะที่ ข้างๆ ต้นสีพระศรีมหาโพธิ์นะคะ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นมาอีกนะคะ ได้เข้ามาเป็นพิเศษนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ให้เอารถเข้า เราใช้บารมีของพระพุทธเมตตาที่คุ้มครองเราได้เข้ามานะคะ สวยค่ะ ตอนกลางคืนพระพักตร์ของท่านได้เปล่งสง่างามมากเลยนะคะ นี่นะคะในภายในบรรยากาศก็มีคนญี่ปุ่นเข้ามาถ่ายภาพกันมากเลยนะคะ แต่ว่าเจ้าของหินไม่ได้อยู่เลยนะคะ เจ้าของหินได้กลับไปที่ออสเตรเลียแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนั้นวันที่ 10 เราก็ได้มาพบกับพระ ศรีลังกานะคะ ที่ได้ทำพิธี